นะคะเดี๋ยวเราก็มีอีก 10 ข้อด้านมืดของผู้หญิงนะคะ ที่ใครไม่ทันคิดแต่ใครเจอก็ไม่มีวันลืมเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะเริ่มจากข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อ 1 เงียบแต่รู้อยู่ตลอดว่าใครกำลังเล่นเกมกับเธอ และเมื่อเธอเลือกตอบกลับ เธอจะชนะโดยไม่เปลืองแรง ข้อ 2 ไม่พูดเยอะ แต่ทุกคำที่พูดคือแผลสำหรับคนที่คิดไม่ซื่อ เธอไม่ได้แรงด้วยเสียง แต่แรงด้วยสติและชั้นเชิง 3. ให้อภัยได้แต่ลืมไม่ได้ คนที่ทำให้เธอเจ็บ เธออาจไม่ลงมือ แต่เธอไม่เคยลืม ข้อ 4 วางตัวเหมือนไม่แคร์ แต่กำลังวางหมากให้ทุกอย่างกลับมาสะท้อนตัวคุณ เธอไม่ได้นิ่งเพราะไม่รู้ เธอนิ่งเพราะกำลังรอเวลา 5. ใช้ความหวานซ่อนไปด้วยการประเมินทุกจุดอ่อนของคนตรงหน้า เธอยิ้มแต่ใจเธอกำลังวิเคราะห์คุณแบบทะลุ ข้อ 6 เธอไม่ลงมือก่อน แต่ถ้าใครข้ามเส้น เธอจะเปลี่ยนเป็นอีกคนในพริบตา คนที่เคยเห็นด้านดีของเธอจะไม่เชื่อว่าด้านดาร์กของเธอคือตัวจริง ข้อ 7 ยิ่งเจ็บ ยิ่งนิ่ง ยิ่งเฉียบ ยิ่งคุมเกม เพราะเธอเปลี่ยนความเจ็บเป็นพลังไม่ใช่น้ำตา ข้อ 8 ไม่แสดงออกว่าอิจฉาใคร แต่เก็บพลังนั้นมาพัฒนา จนแซงทุกคนในเงียบๆ เธอไม่ต้องด่าแต่สำเร็จแทน ข้อ 9 เธอไม่ห้ามใคร แต่แค่จากไปเฉยๆ จนคนรู้ว่าชีวิตไม่มีเธอมันต่างกันขนาดไหน เธอคือบทเรียนของคนที่ประมาทสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต ข้อ 10 ดูเหมือนไม่สนใจเรื่องเกมรัก แต่ถ้าเธอเล่นเมื่อไหร่ เธอคือผู้กำหนดตอนจบ เพราะเธอไม่ได้เข้ามาเพื่อขอรัก เธอเข้ามาเพื่อเลือกคนที่คู่ควร อย่าประมาทผู้หญิงจากความเงียบ เพราะด้านที่อันตรายที่สุดมักซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มที่คุณเคยไว้ใจ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ